โอ้โห กูอยากรู้ว่ามึงว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ฮะ มึงว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า มึงก็ว่ายน้ำเป็นนี่หว่า โอ้ มึงโกหกตอแหลมากเลยนะ ดูสิ มันว่ายน้ำเป็นอยู่นะเนี่ย มันว่ายน้ำเป็นอยู่พี่น้อง โอ้ย มันตั๋วคนทั่วโลก เอาแถมให้อีก แถมให้อีก ว่ายเป็นบ่ ว่ายเป็นอยู่พี่น้อง มันว่ายน้ำเป็นอยู่ ว้าย มันว่ายน้ำเป็นอยู่นั่นน่ะ เห็นบ่ นั่นน่ะ ให้ว่ามันว่ายน้ำบ่เป็น เอาตีนถีบมันเบิ่ง น่ะ พุ้นน่ะ ตีนถีบมันไป พุ้นน่ะ มันว่ายเป็นอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ย ไผว่ามันว่ายน้ำบ่เป็น มันว่ายเป็นอยู่เนี่ย เห็นบ่ โกหกตอแหล ปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลตัวนี้ โอ้ย หาขวบเอ้ย ว่ายน้ำเป็นอยู่กับตั๋วว่าว่ายน้ำบ่เป็น โอ้ย เขาเห็นกันทั่วโลก หาขวบเอ้ย ตีนถีบ ตีนถีบ เห็นบ่ ตีนถีบเบิ่ง ว่านั่นว่า มันว่ายน้ำเป็นอยู่พี่น้อง เบิ่งเอา เว้ย สร้างเป็นตาหน่าย สร้างกล้าตั๋วคน เบิ่ง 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 มันว่ายน้ำเป็นอยู่เด้นั่น พวกเจ้ามันบ่หยังนั่น ว่าพวกเจ้าว่ามันจมน้ำหรือมันว่ายน้ำพุ้นน่ะ มันว่ายแข่งกันพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง มันสิเข้าฝั่งได้บ่บัดทีนี้ มันสิลอยคอจมในนี่ซะบ่ นั่นน่ะ มันว่ายน้ำได้อยู่พี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งเอา หลักฐานนี่เต็มเต็ม ว้าย หลักฐานนี่เต็มเต็ม จะละคอนซอยมาทุบมันกันนะ คอนซอยอยู่ไสวะ หาคอนซอยบ่มี พุ้นน่ะ มันว่ายอ่ะ พุ้นน่ะ มันว่ายน้ำยังมีความสุขเลย พุ้นน่ะ มันว่ายน้ำแข่งกันอ่ะ ยังมีความสุขเลย อุ้ย หาแดกดากมึงเอ้ย สร้างหาตั๋วคน โอ้ย โกหกนั้นตายตกนรก โอ้โห กูอยากรู้ว่ามึงว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ฮะ มึงว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า มึงก็ว่ายน้ำเป็นนี่หว่า โอ้ มึงโกหกตอแหลมากเลยนะ ดูสิ มันว่ายน้ำเป็นอยู่นะเนี่ย มันว่ายน้ำเป็นอยู่พี่น้อง โอ้ย มันตั๋วคนทั่วโลก เอาแถมให้อีก แถมให้อีก ว่ายเป็นบ่ ว่ายเป็นอยู่พี่น้อง มันว่ายน้ำเป็นอยู่ ว้าย มันว่ายน้ำเป็นอยู่นั่นน่ะ เห็นบ่ นั่นน่ะ ให้ว่ามันว่ายน้ำบ่เป็น เอาตีนถีบมันเบิ่ง น่ะ พุ้นน่ะ ตีนถีบมันไป พุ้นน่ะ มันว่ายเป็นอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ย ไผว่ามันว่ายน้ำบ่เป็น มันว่ายเป็นอยู่เนี่ย เห็นบ่ โกหกตอแหล ปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลตัวนี้ โอ้ย หาขวบเอ้ย ว่ายน้ำเป็นอยู่กับตั๋วว่าว่ายน้ำบ่เป็น โอ้ย เขาเห็นกันทั่วโลก หาขวบเอ้ย ตีนถีบ ตีนถีบ เห็นบ่ ตีนถีบเบิ่ง ว่านั่นว่า มันว่ายน้ำเป็นอยู่พี่น้อง เบิ่งเอา เว้ยสร้างเป็นตานายสร้างกล้าตัวคนเบิ่ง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 มันว่ายน้ำเป็นอยู่ได้นั่น พวกเจ้ามันบ่หยังนั่นว่าพวกเจ้าว่ามันจมน้ำหรือมันว่ายน้ำพุ่นน่ะ มันว่ายแข่งกันพุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องมันสิเข้าฟังได้บ่บัดทีนี้ มันสิลอยคอจมนั่นนี่ซะบ่ นั่นน่ะมันว่ายน้ำได้อยู่พี่น้อง พวกเจ้าเบิ่งเอาหลักฐานนี่เต็มเต็ม ว้ายหลักฐานนี่เต็มเต็มจะหลอกคอนซอยมาทุบมันกันนะ คอนซอยอยู่ไสวะ หาคอนซอยบ่มี พุ่นน่ะมันว่ายอ่ะพุ่นมันว่ายน้ำยังมีความสุขเลย พุ่นน่ะมันว่ายน้ำแข่งกันอ่ะยังมีความสุขเลยอุ้ยหาแดกดากมึงเอ้ยสร้างหาตัวคน โอ้ยโกหกนั้นตายตกนรก